ภาพชาวเมียวดีจำนวนมากนำรถยนต์ออกมาเข้าคิวรอข้ามแดนที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อนำรถเข้ามาเติมน้ำมันในฝั่งไทย ซึ่งเพจ Facebook Natty Loves Myanmar นำมาเผยแพร่สะท้อนให้เห็นถึงภาวะขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงในเมืองเมียวดีเป็นผลมาจากมาตรการตัดไฟฟ้าและน้ำมันในพื้นที่ชายแดนและทำให้ราคาน้ำมันในเมียวดีพุ่งสูงขึ้นและหาซื้อยากชาวเมียนมาจำนวนมากจึงขับรถข้ามแดนเข้ามาเติมน้ำมันในเขตอำเภอแม่สอด เช่นเดียวกับที่อำเภอพบพระบริเวณชายแดนไทยเมียนมาค่ะมีชาวไทยและเมียนมานำรถยนต์เข้ามาเติมน้ำมันตามปั๊มเพราะกังวลว่าน้ำมันจะขาดแคลน ซึ่งจากปัญหาที่เกิดขึ้นหน่วยงานต่างๆได้เพิ่มมาตรการป้องกันการลักลอบนำน้ำมันเชื้อเพลิงข้ามพรมแดนแต่ก็ยังพบการกระทำความผิดอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดตรวจยึดน้ำมันดีเซล200 ลิตรจำนวน1ถังบริเวณชายแดนในตำบลทุ่งหลวงอำเภอแม่ระมาด ซึ่งเจ้าของอ้างว่านำมาส่งให้กับลูกค้าแต่เจ้าหน้าที่สงสัยว่าจะเป็นการส่งออกนอกประเทศจึงคุมตัวไว้สอบปากคำ
เองนะครับ
ยังไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ
ก็ขอเป็นเรื่องของเราสวนเดี๋ยวเรายึดตรวจสอบก่อนเนาะ
ครับ ตรวจสอบก่อน
ตามนโยบายเลยเนาะเพราะมันคือพอนั่นเสร็จเราก็ไม่รู้ว่าเขาเจตนาไปทำอะไร
ครับ อืมครับ
ก็ประสานทางศุลกากรแล้วก็มัน ตรงนี้เขาเป็นบ้านเนี่ยเขาบอกเขาเอามาส่งบ้าน
อ๋อครับ
ก็มีแปลงเกษตรมี
คือเขาก็ให้การแค่นี้ว่าเขามาส่งตรงนี้
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าเรายึดตรวจสอบหลังจากที่
ครับ
พนักงานสอบสวนสอบแล้วเนี่ยมันผิดอะไรบ้างก็ว่าไปตามนั้น
ว่าไปตามนั้นครับ
ข้อมูลจากพลังงานจังหวัดตากครับบอกว่าหลังการห้ามส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงไปยังเมียนมานะครับตอนนี้มีรถยนต์ป้ายทะเบียนเมียนมาเนี่ยเดินทางเข้าออกไทยเพิ่มขึ้นครับเฉลี่ยวันละ 1,000 คันจากเดิมเนี่ยวันละประมาณ600 คันนะครับส่วนรถยนต์ป้ายทะเบียนไทยยังมีการเข้าออกปกติครับ
วันนี้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยพลตำรวจเอกทัชชัยปิตนีละบุตรเจรตำรวจแห่งชาติและคณะเดินทางไปติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะจุดแรกไปที่บริเวณจุดตรวจม่วงมีตำบลท่าสายลวดตรงข้ามกับเมืองเมียวดี จุดนี้ผบ.ทบ.ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการขนส่งสินค้าและป้องกันการลักลอบขนส่งน้ำมัน จากนั้นเดินทางไปที่ท่า 34 ท่าข้ามของเอกชนซึ่งฝั่งตรงข้ามคือเมืองชเวโกโก เป็นจุดที่ถูกระบุว่าเป็นแหล่งอาชญากรรมขนาดใหญ่ของกลุ่มสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์ โดยในการลงพื้นที่บางจุดในครั้งนี้ได้ขอไม่ให้สื่อมวลชนติดตามนะคะเพราะกังวลเรื่องผลกระทบด้านความมั่นคงแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่ค่ะ